สามสองหนึ่ง สวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับ
ทิพย์กมลค่ะ
โอเคครับอ่ารู้ยังเอาไป
มือต่าง
เอาไป ไปนี่นะ
โอ้ยโทรศัพท์ไปไหนวะเนี่ยในห้องแน่เลย
อุ้ย โดนหัวไอ้ขิง อะไรวะ อะไรวะตัวส่งสัญญาณ ป้าดูดิตัวส่งสัญญาณถูกตัดระบบ
เออไงไม่มีสัญญาณ
แล้วทำไง
บอก
ก็ถ่ายได้ปะ
ถ่ายได้
เออก็ถ่ายเลย
วันนี้เราจะไปเล่น บานาน่าโบ๊ท
แม่อะแม่ไม่มาเลย ไหนมนุษย์อะ
บางแสนให้ดีแสนดีบางแสน เรือด้วยก็มี ของแต่พี่สีหน่อยโยกโยก สรุปเล่นกันแปดคน เขาให้นั่งแค่หกแต่เราเล่น
ไม่เราไม่นั่งแปดได้พี่เห็นคนนั่งแปด
แค่เมื่อกี้เราเห็นคนนั่งแปดอยู่ แต่ว่าเขาเป็นคนตัวเล็ก
เราก็ตัวเล็กจ้ะ
ไม่เราตัวใหญ่ บ้านเราจะมั่ม
อืม อุ้ย
มาแล้ว
มนุษย์ฝากโทรศัพท์หน่อยครับ
มนุษย์ครับ
พี่หวังค่ะ พี่ขวัญฝากโทรศัพท์ได้ไหม
น้องน้องคนไหนครับ
เนี่ยน้องสองคน
ได้
ตัวไม่ใหญ่มากไปยังไงอันวาเขาก็ไอ้นี่ไปกับแม่มัน อ๋อให้เขาขวัญน้อง
พี่ขวัญ
เพราะว่ามันเจ็บนะ ขิงเกาะกับแม่ไปนะเพราะอันวาเขาเกาะ ใส่ใส่ให้แน่นๆนะขิงมาก ใส่เลยลูก
เดี๋ยวน้อง
อันนี้ไม่ต้องใส่สูตรใช่ไหมให้เขาเลยนะ หนูล็อกให้เขาเลยแน่นๆเลย
ดู รอแม่มาอยู่
ออกไปกับแม่เขาอ่ะเอออันวานั่งกลาง
ผู้สนับสนุนใจดีที่สุดในโลก
ไปกับแม่แต่อันวาเขาไม่ได้ไปกับแม่
ผู้สนับสนุนใจดีที่สุดในโลก
หลบหลบใช่ไหม
หลบขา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 
ให้น้องใส่ตัวเล็กดีกว่าครับ
ไอ้ขิงใส่ตัวเล็ก
ได้ได้ได้อันนี้มันใหญ่เกินอันนี้มันใหญ่เกิน
เหรอ อันนี้ได้ใช่ไหม
ไม่ค่อยรู้ได้ได้
ปันเอ้ยแปด
อันมาถือหน่อยพี่ถอด
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้ดีกว่า ขอตัวนึงได้ไหม ขอก่อนแล้วกัน
เหลือขาดตัวนึง
ครบยังครับ
พี่ฝากเพื่อนหน่อยแม่พี่หอมเพื่อนหนูมี
ลูกสอดไปกับแม่เขาบอก เดี๋ยวกันนี้ไง
มีมีอีก
ดูเสื้อหนูสิ
บอกพี่เขาที่ขาดตัวนึง
พี่คะเสื้อชูชีพค่ะตัวหนึ่งค่ะ ใครก็ได้ถือให้หน่อย
สวัสด
เจไม่ต้องใช้หรอก
ี
อุ้ยแม่จะวางแผนฆาตกรรมเจ๊อย่างนี้เลยเหรอ
ได้
ได้แล้วลูกได้แล้ว
ผู้สนับสนุนใจดีของเราเออคนนี้ผู้สนับสนุนใจด
เฮ้ย
ี
ป้าขวานให้รวมให้หน่อย
ได้ยัง อย่างนี้ดีกว่าหันหลังอย่างนี้โอเค
แม่หนูอ้วนอ่ะ
มาทุกคนแล้ว
แม่หนูอ้วน
ตัวนี้เล็กอะ
หนูอ้วน
ไอ้ตัวนี้มันเล็กไป
ผู้สนับสนุนใจดีของเราคนเดิมอ่ะ
แล้วทำไม
ถ่ายแม่ดีกว่า
เข้ากันตัวเข้ากัน
แม่
ไม่เขาให้แน่นๆ
แม่
เร็วๆเขาบอกให้แน่นๆ
ก็บีบ
ว่าอีกดีใหญ่กว่านั้น
ไม่ติด อ้าวบอกไปเปลี่ยนดิ
อ้าวหันมาหน่อย
ได้แล้ว
เจ๊เจ๊
เอามาไปเปลี่ยนหน่อย
ต่อคิว
มาไปเปลี่ยนหน่อย
แป๊บนึงนี่ถ่ายรูปก่อน
เอ้า
นี่อย่างนี้เดี๋ยวพี่หอม
เฮ้ยทำไมกูอยู่หน้าวะ
หนูกำลังถ่าย
เนี่ย
ได้แล้วเหรอ
นมใหญ่ก็อย่างนี้แหละ
เดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวมันโดน
อัดไปหมดเลย
หาพี่หอมจะเอาไป
ไปเปลี่ยนดิสายไปใช่ไหมไอ้นี่
ใส่มา
หาพี่หอม
ไปใช่ไหม
เอาไปครับ
โดนน้ำได้อะ
โดนได้ยังไงบอก
แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลอยอันวาต้องกดอย่างนี้
หอมถือไม้ดีๆนะ
พี่หอเขาไม่ค่อยทำ
อืมเอาเอาลงหน่อยได้ปะเอาลงหน่อย
หล่นคลองคลอง
ได้
ได้ไหม
ก็หดลงดิ
เอาลงให้หน่อย
เนี่ยประมาณเนี้ย
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยปรับขึ้นแล้วกันเออ
ล็อกเสื้อชูชีพให้ดีๆนะ
ใคร
ขึ้นหน้าพี่หอม
เด็กเขาให้นั่งกลางเจ๊ไป
พี่เอง
เฮ้ยหอมไปเลย
พี่หอมแม่เรานะคะ
มานั่งกลาง มานั่งกลาง เออเนี่ย
พี่หอมหน้าอยู่นี่ หน้าอยู่นี่
อ๋อได้อยู่นะหนูนั่ง
ทำไมถึงคิดว่าหน้าอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ่านมานั่งนี่อ่านมา
แม่อยู่ในเครื่องไงหนูขึ้นไม่ได้
พี่หอม แม่ต้องขึ้นก่อนนะ
แล้วใครนั่งนี่ไปแฟน
มาขึ้นมา แม่ขึ้นมา
นั่งหลัง
ไอ้ใส ใส่นั่งไหน ไง ไงนี่
เขาให้นั่ง
ใส่มาได้ไง
ไม่ใช่
เดี๋ยวแม่นั่งคู่กับน้อง
ไม่ใช่เขาให้เธอนั่งคู่กับน้องเธออะ
ใช่เดี๋ยวแม่นั่งคู่กับน้องไง
อ๋อ แม่ความแม่
เออนี่ไงแม่ก็จับกับผิงไงเฮ้ยแล้วหันไปหาป้าขวัญ
โอ้ยแล้วแล้ว
ไปแล้ว
อู้
เอายืดไปอีกดิ
ไม่แล้วไม่แล้วพี่อ่ะ แล้วพี่นะจับมือเดียวอยู่ คนเดียว
เออหนูจับพี่หอมต่อ
เขาบอกว่า
จับพี่นะ
ไม่อยากกิน
เอาแล้ว
เตี้ยลงหน่อยหอ
แม่ให้หนูปรับยังไงตอนนี้หนูปรับไม่ได้
ปัดจับ
กูตกอยู่คนเดียวอะ
เออไม่ต้องสูงอ่ะไม่ต้องไกลมาก
โอ้โหแข็งแม่
มาเร็วขึ้นมาเร็ว
ชิวนี่
หนูว่าเจ๊ตกคนแรกแน่นอน
พี่ก็ว่างั้นอะอยู่ข้างหลังมันตกง่ายมันสะบัด เหม็นว่ะเฮ้ยน้ำเข้าปาก
ใครตก ไม่ตกใช่ไหมแม่
เดี๋ยวพี่หอมไม่อยู่
จังหวะโค้งอ่ะโดนแน่นอน หนาวหนาว
ไม่อยากตกแล้วอ่ะ
อารมณ์เลย เจโดนเชือดแน่นอน
อะไรขนาดนั้น
เจโดนเชือดแน่นอน
เร็วแล้ว
เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว
เร็วแล้วเร็วแล้วยังยัง
ไม่ยอมตกแน่นอนอ่ะ
พี่หนูก็ไม่ตกแน่นอน
เราไม่ตกแน่นอนผู้ใหญ่ตก
ทำไมเขาคนน้อยจังวะ
แสดงว่าตกแล้ว
ชิวๆเหมือนควบม้า
ไป มันเคยขี่มาแล้วชิวมากรอบนี้
จริง
เลี้ยวแล้ว
เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวเลี้ยวเล็กๆเลี้ยวเล็กๆ
มันเป็นไอ้นี่
ทะเลแหวก อุ้ยเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว
ไหนบอกไม่ตกไหนบอกไม่ตก เดี๋ยวตกกันหมดเลย มีคนทักคน
เอามีคนทักมา
พี่หอม
โอ้ขนาดนั้น
เร็ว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  ไหวไหม เร็วเรือมาเร็ว โอ้ยแม่ สภาพ
ของเรา
กลาง ขึ้นมาก่อน โอเค ปล่อยปล่อยให้คนอื่นขึ้นมาก่อน
ดัน ขึ้นง่ายจังวะ ดันดันดัน
เออตัวเล็กมันก็ขึ้นง่ายอยู่แม่ ขึ้นมาขึ้นมา เจ๊ก่อน หันหน้าไปทางโน้น เจ๊ เจ๊ไป หันหน้าทางโน้นวะ ก็เปลี่ยนเจ๊เจ๊ไปอยู่หน้าไม่ไม่ได้
ไม่
ไม่ได้ แม่เจ๊ลงมาไปอยู่หลังไป อยู่หลัง ไปข้างหลังไปข้างหลัง
ขึ้นผิดอ่ะเจ๊
แม่ถือดิ
ทุกคนขึ้นได้หมดแล้วยกเว้นเจ๊
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาผิดที่ผิดที่
พี่เราอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยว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  มาขยับมาอันมาขยับมา
เอา เดี๋ยวแม่แต่เราไม่มีที่จับ
โอเค
นี่ไงว่าเราจับแบบนี้จับแบบ
ไม่ไหว ไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหว เดี๋ยวขึ้นได้ยัง ไม่ได้ไม่เห็นไม่เห็น
กางเกงในเจ๊
เออ เออ ตัน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เยอะแล้วเยอะแล้ว
เออ เอ้ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เออไปไปไป จับดีนะ จับดีรอบนี้หนูจะไม่ตกแน่นอน เอาขาขึ้นเอาขาขึ้น โอ้ย แสบตา เออ แล้วมีคนทับหัวพี่แล้วมันทับลงมาเลยเข้าใจ คนบอกมือแล้ว โอ๊ยโอ๊ยน้ำเข้าปาก รอบนี้ไม่ตก พูดไว้รอบนี้ไม่ตกรอบนี้ไม่ตกไม่ตกไม่ตก เค็มเค็มเค็ม เค็มเค็ม เค็มเค็มเค็ม ไม่ตก ไม่ตกหนูเข้าตาเข้าปากเข้าจมูกปาก รู้แล้ว เขาจะเลี้ยวเว้ย ปั่นอ่ะทุกคนต้องหันไปคนละทางที่เขาเลี้ยวนะไม่ตก ไม่ถ้าไปทางเดียวกันคว่ำต้องไปคนละทาง ต้องไปทาง ถ้าเขาเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเราต้องเอ็นขวา เลี้ยวผมเรียนมาก่อนเรียนมาก่อนหนูรู้ อยากกลับ ให้เขารู้นะ โอ้ยหนาว อะไร แต่ถ้าหนูตะโกนว่าอะไรให้ทุกคนเดินไปฝั่งนั้นนะ หัวใจ แต่เขาจะเลี้ยวละ เดี๋ยวฝั่งนู้นเราต้องเอ็นขวา ถูกไหม ไปเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ซ้าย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 ขวาขวาขวาไปซ้ายขวา หยุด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 เอ้า GoPro เป็นไรอ่ะเอ้า GoPro อ้าวแม่ GoPro เป็นไรไม่รู้อ่ะแล้วดูแล้วกัน ดูดิ GoPro เป็นไร เออไม่ช่างมันเถอะ เอาวิดีโอตัด ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หาย ไป
พี่ก๊อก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 เร็วขี่มา ไอ้อันว่าเต็มปากเลย อันว่าเทเยี่ยวปะเนี่ยเทมันเทีย
มาแล้วมาแล้ว
รอบเนี้ยแหละมาแล้ว มาแล้วโอ้ยโอ้ยทางไหนทางไหน
กันนะ
อันวะอันวะ
ขวาขวาขวาไม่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 
มาแล้วเร็วแล้ว
เขาจะเลี้ยวไปฝั่งนู้น เออ เขาจะเลี้ยวซ้าย
สงครามบอส
แม่เลี้ยวซ้ายก็ต้องเอ็นซ้ายดิไม่ใช่เอ็นขวา
เราต้องขวา
ไม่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  อะไรวะ เอาต้องไปก่อนเนอะโอเคโอเคโอเค หมดเวลายัง
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อยากเล่นที่มัน
หมดแล้ว
สองรอบแล้วไง
เท่าไหร่แปดร้อย
ใครจ่ายไป ไม่รู้ เฮ้ยเอ๊ะอยากเล่นน้ำเปล่าเค็มปีเลยอยากเล่นน้ำเปล่า ถือดิ โอ้โห เธอหวานเจี๊ยบ แดงหมดแล้ว เจ๊เก้งในออกอะหนูเห็นอะ เก้งในสีอะไร เจ๊เก้งในสีชมพู
หล่นหมด
เค็มแสบเลยอะ แสบ
นะอันวา แต่ว่าจะไม่หล่นไม่หล่น นี่มีป้าคนหนึ่งหล่นขึ้นโคตรยากอ่ะดูดูดูอ้วนไง ไหวอยู่เปล่ายังไหวอยู่เปล่า ขึ้นยาก ไหวอยู่อันวาบอก แล้วเมื่อกี้หล่นทำไงตอนแรก
ทำไม
อันนี้อะไร
บอกแล้วไม่ได้แจกเลย
โยกบานาน่าโบ๊ทนะคนอื่นเขาลอยตัวหมดนี่เขาจมน้ำอะบานาน่าโบ๊ทจมน้ำอะ อ๋อเก็บตังค์เดี๋ยวก่อนพี่โน้ตจ่ายฉันยัง จ่ายเงินสด
เดี๋ยวหนูค่อยให้พี่นุ่นนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปจ่ายสดหรืออะไร
ไม่อยากเล่นแล้วอะแสบ แป๊บนึง ไปบ๊ายบายครับผม